วันนี้ครัวเลอะเทอะจะพาไปทำไก่ทอดซอสเกาหลี ไม่ว่าใครก็ทำได้ ไปลุยกันเลย ว้าว ดูน่ากิน หอมใช่ไหมล่ะ ไปเริ่มทำกัน ก่อนอื่นเราก็ไปเตรียมหุงข้าว วันนี้เราจะใช้ข้าวญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเวลากินกับไก่ทอดเกาหลี มันเข้ากันเข้ากัน การหุงข้าวญี่ปุ่นไม่เหมือนการหุงข้าวของไทยนะคะ ข้าวญี่ปุ่นต้องล้างน้ำไม่ต่ำกว่าห้าน้ำค่ะ หรือจนกว่าน้ำจะใส แล้วแช่ข้าวไว้สามสิบนาที ถึงจะหุงนะคะ พอหุงข้าวแล้ว เราก็นำไก่มาล้างค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะจ๊ะ ล้างหลายๆน้ำหน่อยนะ พอล้างเสร็จก็สลัดน้ำให้แห้งนะคะ เพราะเราจะต้องนำมาคลุกแป้งทอดค่ะ แป้งแห้งที่นำมาคลุกคือแป้งข้าวโพด แป้งที่นำมาชุบคือแป้งอเนกประสงค์ผสมกับแป้งทอดกรอบจ้านำไก่มาคลุกกับแป้งแห้งก่อนนะคะ แล้วนำไปชุบกับแป้งที่เป็นแป้งเหลว เสร็จแล้วก็นำกลับมาชุบแป้งแห้งอีกทีนึงค่ะ แล้วนำลงไปทอดจ้า ส่วนการทอดเราจะทอดถึงสองครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งแรกใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาที ครั้งที่สองเราจะทอดจนเหลืองค่ะ แต่จะใช้เวลาไม่นาน นี่คือไก่ที่ทอดแล้วค่ะสองรอบ ตอนนี้เราพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมน้ำซอสกันค่ะ ซอสสูตรที่หนึ่ง ซอสโกชูจัง ซอสนี้จะเผ็ดร้อนค่ะ ขั้นแรกเราไปขูดขิงให้ละเอียดกันก่อนนะคะ พอขูดขิงเสร็จแล้ว เราก็มาขูดกระเทียมกันค่ะ และนี่ก็คือเครื่องปรุงที่เราจะนำไปทำซอสค่ะ ส่วนซอสโกชูจัง สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่กระเทียมลงไป ผัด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  พอผัดกระเทียมได้ที่ เราก็ใส่ขิงขูดลงไป ผัดสองอย่างให้เข้ากัน ให้หอมฟลุ้งไปทั่วบ้าน พอผัดได้ที่ เราก็ใส่พริกโคชูจังลงไป พริกโคชูจังคือพริกเกาหลี เราสามารถใส่เยอะได้ค่ะ เพราะพริกนี้จะไม่เผ็ด พอใส่พริกโคชูจังไปสักพัก เราผัดแล้วเรารู้สึกเหนียวค่ะ มันเหมือนจะไหม้ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำเข้ากับพริกเราค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้ซอสเรากำลังได้ที่เลย หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสและน้ำตาลมะพร้าวจ้า คนทั้งสองอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ต่อด้วยซอสถั่วเหลืองจ้า เคี่ยวไปเคี่ยวมา รู้สึกว่าซอสจะข้นเกินไปค่ะ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกนิดนึง เพราะถ้าเราไม่เติม เดี๋ยวมันจะทำให้ซอสไหม้ค่ะ ต่อไปเรามาใส่น้ำเชื่อมกันค่ะ จะเป็นน้ำเชื่อมเกาหลีก็ได้ หรือจะเป็นน้ำเชื่อมบ้านเราก็ได้ เมื่อใส่น้ำเชื่อมเสร็จแล้ว คนพอเข้ากัน เราก็ใส่ซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกลงไปจ้า เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ของอร่อยต้องใจเย็นจ้า เคี่ยวไปเลย ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปด้วยก็ได้นะ พอเคี่ยวได้ที่ เราก็เติมพริกไทยลงไปจ้า พี่กระต่ายคิดว่าน้ำซอสเนี่ยมันยังไม่กลมกล่อม พี่กระต่ายก็เลยต้องปรุงเพิ่มจ้า เราปรุงเพิ่มตามชอบได้เลยนะ แล้วก็ปรับรสเอา ให้เค็มหวานเผ็ดนิดๆ หอมนัวๆ ทีแรกก็นึกว่าจะเสร็จแล้วค่ะ แต่บังเอิญหันไปเจอพริกป่น ลืมใส่พริกป่น ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงก็ใส่ทัน ใส่พริกป่นลงไปแล้ว เราอาจจะต้องปรับรสนะคะ เพื่อจะให้มัน balance กันค่ะ พอปรับรสเสร็จแล้ว เราก็มาชิมกันจ้า ให้มีความเผ็ด เค็ม หวาน หอมนัวนัว ตอนนี้จะต้องเผ็ดแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นสูตรเผ็ดร้อน อ่ะ เคี่ยวต่อไปอีกสักพักค่ะ เคี่ยวต่อไป แล้วเราก็ใส่งาขาวคั่วลงไปจ้า เคี่ยวให้น้ำงวดเลยนะ ต่อจากนั้นเราก็ใส่ไก่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จจ้า ต่อไปสูตรที่สอง ซอสน้ำผึ้งกระเทียมหวาน โอ้ยชื่อสูตรเฉยๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อยากตั้ง ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไป สักครู่ พอกระทะร้อนได้ที่ เราก็ใส่กระเทียมลงไป เป็นกระเทียมสับนะคะ จะไม่เหมือนสูตรแรก ผัดต่อไปให้กระเทียมหอมค่ะอันนี้จะต้องผัดนานนิดนึงนะคะ เราจะให้กระเทียมมันเกรียมเกรียมนิดนึงค่ะ ผัดจนเมื่อยมือละ <sighs> งั้นทิ้งไว้ก่อนละกัน ให้มันพอจะมีความเกรียมนิดนึง แล้วก็กลับมาผัดต่อ สักพักใส่ซอสถั่วเหลืองลงไปค่ะ ใส่ไปเลย สองหรือสามช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงรสค่ะ ด้วยผงปรุงรสและน้ำตาลมะพร้าวสูตรเดิม คนทุกอย่างให้เข้ากันดี สักพักเราก็เติมน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็คนต่อไป พอทุกอย่างคนเข้ากันดีแล้ว ซอสเริ่มเดือด เราก็ใส่พริกไทยลงไปจ้า พอเราใส่พริกไทยเสร็จ คนให้เข้ากันอีกสักนิด เราก็ใส่น้ำผึ้งลงไปจ้า ใส่น้ำผึ้งลงไปเลย ขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้ว พอใส่ทุกอย่างหมดแล้ว เราก็มาถึงขั้นตอนการชิมรสกันจ้า ซอสสูตรนี้จะต้องมีรส หวาน เค็ม หอม น้ำผึ้งและพริกไทย แล้วก็กระเทียม รสได้ที่แล้วอย่ารอช้าค่ะ ใส่งาขาวคั่วลงไปเลย เคี่ยวต่อไปอีกสักนิด เราจะได้น้ำซอสที่งวดขึ้นค่ะ แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปคลุกเลย คลุกเสร็จแล้วก็นำใส่จาน ไก่ทอดซอสเกาหลีของเราก็เสร็จทั้งสองสูตรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทานกันค่ะ เห็นไหมคะ เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยญี่ปุ่น ร้อนๆแบบนี้ น่ากินน่ากิน ดูสิ ยายนกยังยกนิ้ว
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ